ถ้าอยากเปลี่ยนแปลงตัวเอง ก็รู้จักความอดทน รู้จักความเพียรรู้จักความพยายาม ที่สิเปลี่ยนแปลงตัวเอง พยายามลืมสิ่งที่เคยมีเคยเป็น อย่าเอาสิ่งที่เคยมีเคยเป็นนำเข้ามาใส่ กับหมู่กับพวกเพราะว่าสิ่งที่เคยมีหยังเออกูเคยมีเงิน กูเคยเป็นนั่นเป็นนี่เป็นหัวหน้ากูเคยเป็นผู้บริหารกูเคยเป็นนั่นนี่เคยมีแบบนี้แบบนี้ เนี่ยต้องทิ่มให้เบิดของจังสัน <coughs> ละถ้าอยากเนี่ยต้องรู้จักความอดทน รู้จักความเพียรพยายามในตัวเอง นะ รู้จักลืม เออ คือเขามา หา สำรวจสถานที่ปฏิบัติธรรมล่ะ มันที่สมศักดิ์ศรีเขาบ่ เออ หาหม่องบวชสมศักดิ์ศรีกูบ่นอนี่ เนาะ เออด้อยก็กูหรือสิเออพออยู่ได้เออจังซี่หรือบ่แม่นจักว่าล่ะ ที่ว่าครูบาอาจารย์จริงๆเพิ่นบ่ได้เลือกลูกศิษย์ดอกลูกศิษย์นี่เลือกดีๆเด้อ เลือกให้มันสมศักดิ์ศรีเจ้าของ <laughs> เนาะยายจอย เลือกให้มันสมศักดิ์ศรีอย่ามันต่ำกว่าเจ้าของเด้ให้มันสมศักดิ์ศรี สูงกว่ามันก็บ่เอามันบ่มี <laughs> บ่มีสูงกว่านี่เออคือแน่เออจังสันจังซี่ก็เออดี สัพพยะดีว่าดิ นั่นแหละถ้าอยากเปลี่ยนตัวเองให้สิ่ง ทิ่มออกลืมซะของที่เคยมีเคยเป็น มียศถาบรรดาศักดิ์มีเกียรติมีผู้ยกย่อง เป็นหยังเป็นหัวหน้าเป็นเจ้านายเป็นผู้นำเป็นนั่นเป็นนี่ หลายๆอย่างที่เป็น มาอยู่นำหมู่พวกเราบ่อดบ่ทนเด้เพราะว่ามันมีมันเป็นเนาะ จังซั่น <coughs> บ่ได้ บ่ได้เข้าใจว่าสิเขามาฝึกหัดพระวินัยซะก่อนเด้ส่วนมาก เออพูดไปเอายอดพระอรหันต์องค์นั้นองค์นี้แล้ว เออเขามาไว้ถ้าดูถูกหมู่เนื้อธรรมดาเด้ พูดไปเอายอดมันไปจำเอาพระพระองค์นั้นเป็นอรหันต์พระองค์นั้นพูดอย่างนั้นพระองค์นี้พูดอย่างนี้เด้ เออสำนักนั่นนั่นนี่พุทธเจ้าพูดอย่างนั้นอย่างนี้นี่เป็นจังซี่เด้บัดนี้ เห็นเขาเฮ็ดบ่ถูกตาก็เฮ้ ป่ะ แต่ของแม้ว่าท่านได้ถิ่มอย่างอย่างนะ เห็นเขาเฮ็ดไม่ถูกกับที่ตัวเองยึดมั่นถือมั่นเอาไว้ จากการได้ยินได้ฟังเนี่ย เป็นจังซั่นเด้ อันที่ได้เป็นบ่ทันได้เป็นดอก เพราะสำนั้น นะจังว่าถ้าจะฝึกหัด ถ้าจะเปลี่ยนตัวเองต้องอดทนเปลี่ยนตัวเองจะต้องมีความเพียรพยายามที่จะอด กั้นอดใจของเจ้าของอยู่เด้ เออนั่นแหละ เปลี่ยนเนี่ยคือต้องเปลี่ยนอารมณ์ความรู้สึกนะอารมณ์ความรู้สึกในความพอใจนี่ เปลี่ยนความพอใจออกให้มันได้ ความพอใจว่าบ่พอใจเราบ่ต้องพูดถึงก็ได้ถ้าเปลี่ยนความพอใจได้ความบ่พอใจบ่ต้องเปลี่ยนมันก็ละของมันเองดอก เพราะทุกสิ่งทุกอย่างเกิดจากอารมณ์ ราคะแปลว่าความยินดีพอใจ ราคะนี่ยินดีพอใจในรูปร่างลักษณะท่าทางของบุคคล เออ บัดนี้มันก็สิไปเทียบตัวบัดนี้ พระ พระองค์นั้นย่าง บ่งามพระองค์นั้นเว้าบ่ม่วนนี่เห็นบ่ล่ะ นั่นแหละราคะ ความยินดีพอใจในรูปในรสในกลิ่นในเสียงเนี่ยในสัมผัสกระทบ เออ คือต้องเว้าทับกูม่วนๆเข้าใจบ่ล่ะเสียงก็เลย เฮ้ยเว้าม่วนเฮ้ยย่างบ่งามแต่งตัวนั่นนี่เฮ็ดอีหยังก็กุกกักกักว่าเด้นั่นแหละ ต้องหันเข้ามาเบิ่งตัวเองมันจังสิฮู้จักถ้าอยากเปลี่ยนตัวเอง ต้องละถิ่มของเก่า ศึกษาในพระวินัยเลย หมู่ภิกษุนักบวชก็ดี ศึกษาเข้ามาอันนี้ควรอันนี้บ่ควรอันนี้เพิ่นยืดหยุ่นอันนี้เพิ่นแบบใดก็ว่าไปส่วนมากบ่เป็นจังซั่นดอกพูนไปเอาอรหันต์ปฏิสัมภิทาญาณหูทิพตาทิพมาแล้ว มาไว้แต่เทียบเขาธรรมดาบ่ เป็นความจริงเด้มันธรรมดาเด้ ภาษาเอาความจำมาเทียบหมู่เทียบไปเทียบมามันบ่ได้เห็นเจ้าของนะเออบัดนี้ บ่ถือ อดบ่ได้ อดยังอดบ่ได้อดบ่ได้เพราะว่าเขาเฮ็ดบ่ถูกตามที่ได้จำมา หนีเด้อ หนีหนีไปหนีมากอะสึกซ้ำ จังซั่นบ่รอดดอก ถ้าบ่มีความอดบ่มีความทนล่ะ ก็ยังบอกไว้อยู่ ขันติปรมังตโปตีติขานี่ไหมขันตินี่นะคือความอดทนนี่เป็นเครื่องข่มจิตข่มใจในความอยากได้อยากดีอยากมีอยากเป็นหรือข่มอารมณ์ได้อย่างยิ่งนี่ไหม นิพพานังปรมังวัฏันตินี่เป็นหนทางแห่งความดับทุกข์ด้วยนะ นิพพานังปรมังนี่นี่เป็นยอดล่ะเห็นบ่นี่ แห่งความดับนี่ เป็นจังซั่น แล้วเพิ่นจังว่าให้พวกเฮา หมู่ภิกษุนักบวชทั้งหลายบวชเข้ามาแล้วศึกษาพระวินัยแหน่ อย่าอยากเอาถ้าเป็นอรหันต์หลายเนาะ <laughs> มันหันบ่ได้ดอกถ้ามันบ่ฮู้จักถ้ามันบ่เห็นทางอะนะ หันบ่ได้ถ้าบ่เห็นทาง มีแต่ไปจำเอาคำเว้าองค์นั้นองค์นี้ไปเรียนรู้มาจังซั่นจังซี่ เออพุ่นไปท่องจำมา จิตมีเท่านั้นจิตมีเท่านี้เออญาณนั้นญาณนี้ประเดี๋ยวนึง ต้องทิพจักขุญาณทิพโสตญาณปรจิตตวิชาวะ ต้องรู้ว่าหลักจิตนั่นนี่เออปุพเพนิวาสานุสติญาณผู้นี้ว่าธรรมดาเด้เนาะ ปากยังขึ้นแบบปฏิสัมภิทาใหญ่โลดเสียใจด้วยมีเกิดชอบเฉพาะพุทธเจ้าเท่านั้นนั่นแหละ เออจะเป็นบ้าหลายอันแนวจังสันเนาะ อันบ่ตาสิน ลงตาสินละบาด <laughs> เออเป็นบ้าอยากว่านั่นนะ แต่ก็ทำนายกันเองนั่นนี่อีกไร้สาระ และเปลี่ยน เปลี่ยนตัวเองเปลี่ยนความจำให้มันลืมแน่ความจำตัวนั้นความจริงคือตัวเองนี่ไหม กำลังมีความรู้สึกในความพอใจและไม่พอใจนี่คือความจริงในปัจจุบันเด้ บ่แม่นเอาอดีตที่ไปจดไปจำไปฟังมา เออมาถากถางถกเถียงมาค่อยจับผิด หรือมาค่อยวัดจากบอกวัด วัดสิ่งที่จำมาเด้ จำมาจากองค์นั้นองค์นี้แหละ แล้วเอามาวัดผู้นี้เป็นนังสั้นผู้นี้เป็นนังสี่ผู้นี้เว้าดีผู้นี้เว้าบ่ดีผู้นี้เว้าม่วนผู้นี้เว้าบ่ม่วนเด้ เออมันเอาทั้งเบิดเด้นั่นน่ะรู้จักบ่ล่ะเออเอามาเป็นอัตตาเอามาเป็นตัวตนเด้ เป็นนังสั้น <coughs> เอามาเทียบบ่เคยเบิ่งอารมณ์เจ้าของ นี่แหละจังว่าพวกเฮานั่น ที่เขามานี่พระวินัยเฮานั่นพระวินัยแหละคือพระศาสดาคักๆเลยนะ เมื่อเราตถาคตตายไปแล้วเนี่ยไหมพระวินัยนี่แหละสิเป็นศาสดาที่เราตถาคตไหม เออเป็นสิ่งที่ควรก็เดินเดินตามเลยนะ ศาสดานะ ศาสะนี่ แปลว่าแนวทางหรือเดินตามหรือหนทางเด้ดามาจากคำว่าอัตตาหรือเอิ้นว่าศาสดา เออนั่นแหละหนทางที่ควรเดินตามเราตถาคตนั่นนะอันนั้นแหละศาสดา แทนแทนตัวเราตถาคตเนี่ย แต่ว่าบ่แม่นกูจะเอาอรหันต์ก่อน กูจะขึ้นมาตั้งทั้งปลายยอดย่างหมดละ <laughs> อย่างสั้น ว่าให้ทุกพวกเข้าเน้นอยู่ผู้ใดเข้ามาแล้วก็ให้ศึกษาอริยวินัยก่อนหมู่ นั่นแหละหนทางแห่งการบ่เบียดเบียนคืออริยะนั่นแหละ วินัยคือแนวทางที่พวกเขาต้องปฏิบัติตามมันเอง อย่าเพิ่งเอายอดมันหลาย มันสิเน่าก่อนบักฮุงบ่ทันออกดอกซ้ำเด้ส่วนมาก บ่ทันออกดอกเลยเน่าก่อนล่ะ <coughs> สวรรค์หยังมันสิเอาแก๊สมาบ่มเป่าเอาเลย <laughs> นี่ว่า เฮ็ดงอกๆแงกๆไปธรรมดาคือเฮาเนี่ยนะฮอดบ่ายสามมากวาดตรงกวาดตาดนั่นๆนี่ๆคุยกันก็คุยในเรื่อง ภาวะธรรมอันนั้นนี่อันนี้ถูกบ่อันนี้ผิดบ่วางจิตเป็นแบบใดจังซี่นะ สำนั้นการงานนั่นเฮาบ่ได้เป็นเรื่องเน้นเฮาบ่ได้เป็นเฮ็ดซ้ำบ่มีงานมันดีอยู่นี่ เออการงานก็ดี แต่จักว่าให้อยู่กับตนเอง อยู่กับลมหายใจตนเองหนึ่งอยู่กับ ความรู้สึกของเจ้าของนี่แหละ อยู่กับกายของเจ้าของ อยู่ในกาย ว่าอันนี้กูเฮ็ดถูกเฮ็ดผิดนอนี่นะ <coughs> ถ้าเข้าไปในกุฏในหยังบ่เดินจงกรมบ่ทำสมาธิบ่นั่งแล้วก็ เอออยู่กับหนังสือ หมกมุ่นอยู่ในหนังสือโลดนา เออบ่แม่นหมกมุ่นแต่ความคิดอย่างอื่นๆพุ่นแตกแขนงไปทั่วทีบเด้ เออมีแต่หมกมุ่นคาดคะเนดนเดาเด้จังซั่น สัตว์จังได๋นี่นะภาษาหนังสือซ้ำนี่ อ่านจบไปหลายเที่ยวเลยเด้นี่เนาะ ซ้ำสามสามสามฉบับนึงเด้พระไตรปิฎกเฮา หน่อยแท้เนาะ เออภาษาซ้ำนี่โอ้ยขี้หมา อ่านเบิ่งได้หั่นมันนั่งสิรวบรวมดอกเออการอ่านหนังสือก็เป็นการทำสมาธิการฟังธรรมก็เป็นการฟังทำสมาธิเด้ จิตตั้งมั่นในการฟังใคร่ครวญพิจารณาตามกับความจริงของเจ้าของเองดิมันก็เห็นตัวเองนั่นตัว เออการอ่านหนังสือก็คือกันนะบ่ต่างจากการฟังธรรมดอกนี่ก็ใคร่ครวญตามนั้นคือกัน การท่องบท สวดมนต์สาธยาย คือคำสอนพุทธเจ้าเด้แต่ละบทแต่ละบทบ่ว่าสิเป็นพระปริตร ปริตรในการ มันล้วนแล้วแต่เป็นหนทางที่เพิ่นแสดงธรรมเพื่อให้พวกเฮา บรรลุธรรมเบิดเด้ เพิ่นแสดงปริตรแต่ละอันแต่ละอย่างที่คนบ่บรรลุบ่มีเลยเด้ บ่มี ทุกบทเลย เอออาตานาติยะปริตรนี่ก็บรรลุธรรมบักหลาย เออเพิ่นเห็นเหตุ แห่งความหวาดกลัวซึ่งกันและกันอย่างแบบบ่จักซ้ำความหมาย หนทางมาของอานาตาเนี่ยไปปริตรบ่ฮู้จักซ้ำเนี่ย นั่นแหละ หนังสือที่เจ้าของมีอยู่นั่นหนังสือสำนักเจ้าของเองนี่แหมเออก็ยังบ่ทันได้รู้แจ้งบ่ทันได้อ่านเบิดซ้ำเด้เดี๋ยวนี้เนาะเออบ่ทันได้อ่านเบิดซ้ำเด้ว่า เออจดจ่อมื้อมื้อนี้สวดหยังน้อมื้อนี้บทหยังน้อมื้อนี้บทหยังน้อนี่ นึกว่าถามหลวงปู่ศรีดูๆนั่นแหละ <laughs> มื้อนี้สวดหยัง ถามผู้อื่นเด้อันหยังคือเขานั่นนั่นแหละเอิ้นว่าบ่ได้อยู่ในเจ้าของใช่ว่าล่ะบ่ได้อยู่ในการงานของเจ้าของเองการงานคือข้อวัตรนั่นแหละ มื้อนี้เตรียมไว้แล้วมื้อนี้สวดอันนี้มื้อนี้สวดอันนี้มื้อนี้สวดอันนี้เด้ จังซั่น คิดว่าถ้าท่องจำก็ท่องจำพันได้เบิดอยู่เนาะ เพราะว่าหยังมันมีแต่ไปทางใหม่ จักว่าล่ะ แต่พนมมือก็ยังบ่อยู่ในตัวเอง <laughs> มีแต่ตีนไก่ทั้งเบิดแล้วก็สิเอาไปย่ำกิน บักตีนไก่ขี้ทูดเป็นตาป่า บ่เป็นตาแซ่บดอกมันเฒ่า <laughs> นั่งอยู่ใกล้ๆกันสาม <laughs> เอาเข้ามาร่วมกันไว้โอ้แม่นี่เลยเออ ธาตุดีเขาก็ไปได้ธาตุดีธาตุเสียก็เอามาร่วมกันเลยมันเป็นของมันเองโดยโดยจัดสรรเนาะธรรมะจัดสรรเป็นจังซั่น นั่นแหละ หลายอย่าง เฮาให้น้อมเข้ามาอยู่ในตัวเองเบิดนี่กายเวทนาจิตอยู่ในตัวเองเบิดเลย แล้วเฮาสิเห็นความจริงของตนดอกนี่ก็ดี <coughs> ลองอัน เพิ่นสิวางให้เฮาก่อนปีใหม่บ่อันอุปัชฌาย์นั่นนะ เออถ้าเพิ่นบ่นั่นก็แล้วไปบ่บ่ว่างก็แล้วไปจากนี้ไปหามือสองมือจังซี่หาเพิ่นนั่นก็หันเล็งเอานะผู้เดียวส่งท้าย ตรงท้าย เพื่อมันได้ได้ก็เอาบ่ได้ก็ ทิ่ม <laughs> ได้ก็เอาบ่ได้ก็ทิ่มยากก็ จังซั่นแหละ ในการ ตอบคำถามธรรมะก็คือกันเด้อพวกเฮา ถ้าเขาให้เฮาวิจัยวิจารณ์ผู้อื่นหยุดเด็ดขาดจะเฮ็ดนะ จะเฮ็ดเฮาบ่แม่นเขาเฮาบ่แม่นเฮาบ่ได้เข้าไปอยู่ในความคิดเขา เฮาบ่ได้เข้าไปอยู่ในอารมณ์ความรู้สึกเขาเฮาบ่ได้แม่นประสบการณ์เขาเฮาสิเว้าแต่เรื่องของเฮาเด้อ เสียมากนะ ฟังฟังเบิ่งเสียมาก บ่แม่นพวกเฮาเด้คือเฮาฟังรวมๆมาเออหันละคนบ่ได้บวชบ่ได้หยังพุ่นก้าวก่ายเข้าไปแล้ว ไม่ใช่ฐานะอันควรที่พึงกระทำได้ เออสัตว์แล้วพระองค์นั้นพระองค์นี้ว่าเด้ก็เป็นธรรมดาแหละว่าอันพวกนั้นพวกนี้ ถ้าเว้าเรื่องศาสนาบ่เว้าเรื่องพระบ่เว้าอันกระแทกแดกดันพระบ่เว้าใส่พระนี่บ่ได้คือกันนะแต่ว่าบ่ได้รู้จักฐานะอันควรหรือไม่ใช่ฐานะอันควรเด้ แล้วมันมีฐานะกับอาฐานะอยู่เด้อพวกเฮา เออตั้งแต่หมาเฮาก็บ่ไปเว้าใส่มันดอก เด้อ เออสิไปว่าหยังกับผู้ทรงกาสาวพัสแม่นผ้าเหลืองสิห่มหมาก็สร้างเข้าใจบ่ล่ะพวกเฮานี่เออ บ่จะบ่แม่นแนวสิไปว่า เด็ดขาดพวกเฮาเด้อ มึงจงพอเว้าได้ผู้เดียว <laughs> เออ นั่นแหละ เขาถามว่าผู้นั้นพูดอย่างนั้นจริงไหมถูกไหมหยุดเฮาไม่รู้โลดบอกว่าไม่รู้โลดอย่ารู้ บอกว่าไม่รู้โลดเฮารู้เฉพาะเรื่องของเฮานี่ ถ้าสิฝึกหัดดัดตนสิเปลี่ยนแปลงตนเอง ถ้าสิถิ่มทุกอย่างเฮาต้องถิ่มทุกอย่างล่ะ เออบ่บ่ไปเอาว่าเฮารู้เรื่องผู้นั้นเรื่องผู้นี้ เออนั่นเป็นเรื่องของโลกเป็นเรื่องคนในโลกเป็นเรื่อง เป็นเรื่องความแบ่งแยกคนแบ่งแยกนั่นคือคนที่ติดในโลก บุคคลที่ยังแบ่งแยกผู้นั้นผู้นี้แบ่งแยกในผิดในถูกในหยังก็แล้วแต่ นั่นคือคนที่เวียนว่ายตายเกิดในโลกมันถิ่มบ่เป็น นะพอเข้าที่นั่นแหละ บอกเฉพาะเรื่องของเจ้าของ เออแค่ว่าเฮาเว้าให้ฟังในประสบการณ์ตัวเองนึงนะ จะไปจะไปตอบพระองค์นั้นพูดจริงไหมพระองค์นี้พูดจริงไหมอย่าไปก้าวล่วงกันไป เอาตามฐานะ ตามฐานะ ส่วนมากเสียยกตนภาษาความรู้จำความรู้จำทำลายตัวเองเด้ส่วนมากนะ เออความรู้จำส่วนมากพวกบ่ได้บวชมันจะอวดรู้เด้เออคือเขาทำกันพระยังตอบผมไม่ได้เลยภาวนาไปว่าอะไรยังสิแม่มึงบาดนี่เออเอาแต่มึงหูตัวเองได้ซะละเนี่ย ขนาดพระยังไม่รู้เรื่องเลยนะภาวนาแปลว่าอะไรวะเออก็ก็ ก็จังสั้นแหละ พระว่ารู้แล้วก็พระว่ารู้แต่ตัวเองนั่น รู้ก็ไปรู้เราไปเกิดไหม แล้วส่วนมากเกิดในนรกนะ แล้วพวกเขาจึงว่าพยายามตึกเตือนไว้ เอออย่าไปยุ่งเรื่องของผู้อื่น เออเฮาบ่แม่นเขารู้จักบ่ล่ะ เออคำว่าธรรมะนี่ฟังรวบรวบยอดให้ แปลว่าสิ่งทั้งปวงที่ตาหูจมูกลิ้นกายประสบการณ์ของเฮาเองผ่านความรู้สึกผ่านความร้อนผ่านความหนาวผ่านความถูกใจบ่ถูกใจผ่านสุขผ่านทุกข์แต่ที่จริงเรามีแต่ความยึดกับความยึดเด้ธรรมะนี่คือสิ่งทั้งปวงความจริงในสิ่งทั้งปวงทั้งเบิดนั่นแหละอยู่ที่เฮาสิปล่อยวางหรือบ่ปล่อยวางเท่านั้นเอง แต่วิธีการปล่อยวางน่ะบ่แม่นการคิดเอาเออกูบ่เอากับมึงอีกแล้วกูปล่อยวางแล้วเอออันนี้ยังบ่ถึงอีก การปล่อยวางคือการอยู่กับลมหายใจเจ้าของเองถ้าอยู่กับลมบ่ได้ก็อยู่กับความรู้สึกอยู่กับความรู้สึกบ่ได้ก็อยู่กับจิตคือความคิดเบิ่งสังเกตเฝ้าความสังเกตความคิดของตัวเอง เออบัดนี้ลมหายใจก็ยังบ่เที่ยงแท้เห็นบ่ล่ะเออยังมีเข้ายังมีออกยังมีร้อนยังมีหนาวได้ลมก็ดีเนี่ยแต่อยู่ลมก็ได้ก็อยู่กับความรู้สึกคือเวทนา อยู่กับเวทนาเวทนาก็เป็นอนิจจังเป็นอนัตตาทั้งเบิดแหละนั่นจิตก็ยังเป็นอนิจจังคือความคิดทั้งหลายก็ยังบ่เที่ยงแท้แน่นอนนี่ อยู่กับสิ่งเหล่านี้มันสิลืมสิ่งทั้งปวงเองดอกทั้งเบิดนั่นแหละสิ่งทั้งปวงก็ดี แม่นเบิดเลยอิหยังก็แล้วแต่นั่นเรียกว่าธรรม เฮาบ่ต้องอยู่กับมันก็ล่ะแล้วมันสิลืมไปเองดอกค่อยๆลืมค่อยๆลืม เออละกับลืมก็คือสิ่งเดียวกัน เออ สัญญาเวทยิตนิโรธนั่นแหละลืมความจำต่างๆนานาสารพัดเออถ้าละสัญญาได้แล้วเวทนาบ่เกิด ละความจำความรู้สึกเก่าๆทิ้งที่เคยมีเคยเป็นนี่เอิ้นว่าละความจำความรู้สึกในเวทนาในความพอใจและบ่พอใจบ่เกิดเห็นบ่ มันก็เวทยิตทันตัวเกิดไม่ได้เห็นบ่ล่ะ เออนิโรธแปลว่าดับล่ะดับแล้วเด้นั่น นั่นละพอ